สวัสดีครับเราก็อยู่กับรายการ Dovakin Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนบังคับปุ่มอะไรสักอย่าง Minecraft นะครับ เราจะไปแนะนำกันนะนี่คือใส่ texture pack นะครับเดี๋ยวผมจะสอนอีกครั้ง นะครับ นี่ก็ถ้าเกิดคุณอยากเล่นเดี่ยวๆคุณก็สร้างห้องนี้ อันนี้เล่นแต่คุณต้องมี Hamachi อันนี้ เนี่ยของคุณโทมานะครับ เอาไปใส่ได้เลยถ้าเกิดเขาเปิดเซิร์ฟ นะครับคล้ายๆโคโลนะครับ แต่มันไม่ใช่โคโลครับ อะไรไม่รู้ ไม่ต้องใช้ Hamachi ด้วยครับ เนี่ยเข้าไปเลย ฮะ โอ้ยเป็นวัด เอา texture pack นะครับ นี่ก็เป็นอะไรสักอย่างนะครับ นี่ก็เป็นเพลง นี่ก็เป็นเสียงเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับ อันนี้จำไม่ได้ว่ะ อันนี้พอคลิกเมาส์มันจะสลับด้านกันกับที่เราสลับนะครับ อันนี้ก็เป็นโหมดนะครับ peaceful จะไม่ peaceful นะครับ จะไม่มี monster อะไรเลย อันนี้ก็มีน้อย มีปานกลาง มีมากนะครับ hard ก็ ตบทีเกือบตายอ่ะ อันนี้ลง OptiFine ไปนะครับ ตามจริงมันจะมีแค่นิดเดียว อันนี้ก็คือปรับโหมดอะไรสักอย่างนะครับ เอาแสงสีแล้วกัน เอาเราเอาฟ้าดีวะ แสงสีกัน พอ โอ้ย อ่านอังกฤษไม่ค่อยจะออก อันนี้ก็เป็นภาษานะครับ อย่างผมนะครับ ก็ภาษาอังกฤษนะครับ ภาษาไทยมันก็มีนะครับ มันจะเป็นสลัดร้อย ถ้าเกิดลงมอดภาษาไทยมันก็จะพิมพ์ได้นะครับ แต่ผมขี้เกียจลงนะครับ เอาไว้ลงมอดดีกว่า นะครับ วันนี้ก็เอาชั้นนะครับต่อ เริ่มปุ่ม แล้ว control เข้าไปเลย ปักครับ นี่ก็คือกดเมาส์ อันนี้ครับ เมาส์ซ้ายสุดอะ ไอที่กดบ่อยๆนะครับ <coughs> นะครับ กดไปบึกนั่นคือโจมตีหรือทุบไม้นะครับ อันนี้ก็คือวางไม้หรืออะไรอย่างนะครับ คลิกขวานะครับ อันนี้เดินหน้า อันนี้ถอยหลัง อันนี้กระโดด อันนี้ทิ้งของ อันนี้ return นั่นคือ enter ของผมนะครับ ตอนแรกมันจะให้มาตัวทีครับ แต่ผมเปลี่ยนเป็น enter นะครับ คลิกไปที่นั่นเลย <coughs> แชทนะครับ อันนี้ก็อะไรไม่รู้นะครับ อันนี้ก็ลืมว่ะ มันบัง นะครับ อันนี้ A ไปทางซ้าย D ขวา อันนี้ยองยอง อันนี้กล่องเก็บของ สมาร์ทคอมา อะไรครับ อ้าว ควรตีน อันนี้ก็เป็น ดู player นะครับ อ้าว ควรตีนก็แล้วครับ อันนี้ก็อะไรวะ zoom control นะครับ control มาดูกัน ครับ control ครับ E นะครับ อันนี้เดินหน้านะครับ เดินหน้า U ล่าง S ซ้าย D ขวา S ตีขวา D ครับ อะไรวะ ควรโอ้ยก็แล้วครับ ครับ เอากวนตีน อ้าวกวนตีนแล้วครับ ครับเทคนิคก็มีแค่นี้ครับ บ๊ายบาย